สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนเด้อ แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ก็มากินข้าวพี่น้องจ๋า มีผักต้ม แล้วก็มีน้ำพริกนี่จ้ะ แซ่บๆเลยน้ำพริกเนี่ย ก็น้ำพริกกะปินั่นแหละพี่น้อง แต่วันนี้อยากได้รสจัดจ้าน อยากได้เผ็ดๆจ้ะพี่น้องจ๋า ก็เลยเอามาตำใหม่จ้ะ แซ่บๆเลยนี่จ้ะ แล้วก็ผักต้ม ผักต้มก็มีถั่ว เนี่ยถั่วฝักยาวพี่น้องจ๋า แล้วก็มีแตง แล้วก็มีมะเขือ นี่จ้ะมะเขือ เขียวๆนี่ก็ไม่ใช่อะไรหรอกใบแพรวพี่น้อง ใบผักแพรวเนี่ย เอาไปปลูกที่บ้านมันขึ้นดูพี่น้องกำลังงามเลย ก็เลยเก็บมาเสริมพี่น้องจ๋า แล้วก็แกงผักหวานใส่ปลาแห้งนี่จ้ะ ผักหวาน เพื่อนเขาเอามาฝากพี่น้องจ๋า เขาไปงานไอ้เอออะไรนะเอ่องานไทย festival อะไรนี่แหละ แล้วเขาก็เลยไปเห็น เขาก็เลยเอามาฝากพี่น้อง ฉันก็เลยแกงใส่ปลาแห้ง โอ้ยมาเด้อพี่น้องมากินด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋า นี่กับข้าวบ้านบ้านเลยวันนี้ ไม่มีอะไรพิเศษหรอกพี่น้อง บ้านๆแต่ก็อร่อยเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะยังไงก็บ้าน แกงยังไงก็อร่อย <laughs> กับข้าวนี่จ้ะ ถั่วไม่ใช่อะไรที่เอามาลวกต้มนี่พี่น้องไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า เราสั่งมาเยอะใช่ไหมพอเราสั่งมาแล้วมันเหี่ยวมันฟูมันฟอน่ะพี่น้อง อืม อร่อยคือเก่าพี่น้อง อยากกินแต่อาหารบ้านๆแหละพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอด กินคนเดียวเหมือนเดิมพี่น้อง จะหาเพื่อนมากินอยู่นี่ <laughs> หาเพื่อน อืม อืม เอ๊ะ ตกใส่แล้ว เสียดายผักไม่ใช่เลยพี่น้องก็เลยเอามาต้ม จิ้มน้ำพริกเปื่อยๆอย่างนี้แหละอร่อย อืม น้ำพริกกะปิเผ็ดๆพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย แดดหืมเป็นตาสะโอนค่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็ตัดหญ้าหลังบ้าน พี่น้องเอ้ย ตัดหญ้าหลังบ้านหน้าบ้าน ร้อนก็ร้อน ตัดออกมาแล้วมันดูดีเราก็ภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะ งานบ้านบ้านตัวเองอะเนาะ ทำให้มันสะอาด นั่นแหละเมื่อวานก็เลย ไม่มีเวลาพี่น้องเอ้ยไม่ได้ ทำคลิปเมื่อวานนะ เลยเอาอาหารง่ายๆมาลง อืม อร่อยมาก มาเด้อ ใครชอบอาหารพักๆนี่มาเด้อนี่ อืมอร่อยพี่น้อง อยากเผ็ดๆก็เลยตำ บอกโอ้ย น้ำพริกกะปิต้องเอาเผ็ดๆนะพี่น้องเนาะถึงจะอร่อยเนาะ อืมอร่อยพี่น้อง ของดีๆไม่อยากกินหรอกพี่น้องตอนนี้แหละอยากกินแต่ผักผักบ้านเองอะ น้ำพริกผักอะไรงี้น่ะ เพราะว่าอย่างอื่นมันหากินง่ายนะพี่น้อง แต่อาหารบ้านๆนะมันหาไม่ค่อยไม่ค่อยได้ ใช้มือแล้วพี่น้องเลยอย่าว่ากันเนาะ อืม อืมผักถั่วพี่น้อง ต้มไปเปื่อยๆอืม อันนู้นก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย ไม่รู้จะกินอะไรดีแล้วพี่น้อง <laughs> อยากทุกอย่างที่ที่ขวางนา อืม อืมพี่น้อง ปลาปลาแห้ง นานๆได้กินทีพี่น้องเอ้ยผักหวานเนี่ย อืม ผักหวานเอ่อเพื่อนเขาเอามาฝากพี่น้องเอ้ย ฉันก็เอามาลวก ไอ้น้ำร้อนไว้ กลัวมันเสีย อืม อืมอร่อย ปลาแห้งกะก้างหลายหลายพี่น้องเอ้ย อืม อย่าว่ากันนะพี่น้องถ้าฉันกินไม่สุภาพยังไงก็อย่าว่ากันเนาะ การกินกันอยู่จะมานั่งระเบียบเรียบร้อยมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกพี่น้องว่าไหม คนมันหิวเนาะ มันก็ อย่างว่าแหละเนาะบางทีก็ กินไม่ได้รู้ตัวเองนะพี่น้อง อืมอร่อยพี่น้องจ๋า ยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ยังไงคอยติดตามคลิปหน้าเนาะยังไงก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์กด subscribe ให้ก็เลยกดคอมเมนต์เนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะเจอกันคลิปหน้ายังไงคลิปนี้ก็ขอติดเอ่อลาก่อนจ้าสวัสดีจ้า